เรียนทั้งหมดยืน นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่ะนักเรียนนั่งครับ ก็สวัสดีนะครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูบอลนะครับจะมาสอนในรายวิชาดนตรีนะครับ วิชาดนตรี ดนตรีภาษาอังกฤษเรียกว่า อ่าเก่งมากนะครับ music M U S I music นะครับดนตรี อ่าเดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนเรื่องเรื่องแรกนะครับก็คือ ดนตรีไทยนะครับดนตรีไทยแบ่งออกเป็นกี่ประเภท
สี่
อ่าเก่งมากนะครับดนตรีไทยแบ่งออกเป็นสี่ประเภทไหนใครเคยเล่นดนตรีบ้างยกมือ โอ้สวยมากนักดนตรีไหนใครเป็นนางรำบ้างอยู่ในห้องนี้ยกมือ อ่ามีทั้ง นักดนตรีและนางรำนะครับอยู่ในห้องนี้โอเคมือลง ดนตรีไทยนะครับแบ่งออกเป็นสี่ประเภทประเภทที่หนึ่งคือประเภท
ดี
อ่าประเภทเครื่องดีดนะครับ เครื่องดีดอ่าไหนลองยกตัวอย่างมาคนละหนึ่งชนิด
ดิน
พิณ
จะเข้
แต่เข้
กีตาร์
ดนตรีไทยนะครับดนตรีไทย
เครื่องดนตรีไทย
อ่ากระจับปีกระจับปีไม่ใช่เครื่องเป่านะกระจับปีเป็นเครื่องดีดนะครับ อะไรอีก
ซอซอ ซอ
ซอมันสี
สีน้ำเต้าสีน้ำเต้า
สีน้ำเต้าอ่าอะไรอีก
ซึม
ซึง อะไรอีก อ่าพิณนี่เป็นเครื่องดนตรีไทยอ่าประจำภาคใด
ภาคอีสาน
อ่าพิณภาคอีสานมีอะไรอีกไหมเครื่องดีด ดนตรีไทยเครื่องดีดมีอีกไหม โอเคต่อไปนะครับ หลังจากเครื่องดีดแล้วสองเครื่อง
สี
เครื่องสี เครื่องสีนะครับเครื่องสี มีอะไรบ้าง
ซอ
ซอ
ซอด้วง
ซอด้วง
ซอสามสาย
ซอสามสาย ซออู้
จะเข้
แต่เคเครื่องดีด อะไรอีกครับ สล้อ สล้อนี่เป็นเครื่องดนตรีไทยภาคอะไร สล้อ
เออ ภาคเหนือ
แกเก่งมากผมเลยเพื่อนหน่อย โอเค ต่อไปนะครับ ประเภทที่สามคือเครื่อง ดีดสีต่อไป
ตี
เครื่องตี เครื่องตี
โปงลาง
อ่าเครื่องตีมีอะไรบ้างดนตรีไทย
โปงลาง
โปงลาง
ระนาด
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 ระนาดเอกอ่ะ
กลองยาว
กลองยาว
กลองแขก
กลองแขก
กลองหาง
กลองหาง
กองละมา
ลำมนาได้
กองหาง
ฉาบ
ชิง
ชิงอันนี้เครื่อง เครื่องกระทบอ่าก็ถือว่าเป็นเครื่องตี กรับอ่าได้ ก็มีหลายประเภทนะครับเครื่องตีก็มีระนาดเอกระนาดทุ้มนะครับโปงลาง
ระนาดเอก
ไอ้ระนาดอาระนาดเอกเหล็ก ระนาดเหล็ก มีบ่ล่ะ
ดี
อ่า มีอะไรอีกเครื่องเครื่องตี กลองเนี่ยในดนตรีไทยมีอะไรบ้าง
ตะโพน
ตะโพนอ่าถูกกลองอะไรอีก กลองทัดกลองแขก
กองหาง
อ่ากลองหางนี่ของภาคอีสานนะครับแต่ก็เป็นดนตรีไทย กลองอะไรอีก
กองยาว
กลองยาว โทนละมนาใช่ไหม อ่าโทนละมนาโอเคนะครับแล้วประเภทสุดท้ายประเภทที่สี่คือเครื่อง
เป่า
อ่าเครื่องเป่า
แคน
อ่า
โ
ได้ยินคำว่าเครื่องเป่าเรานึกถึงอะไร
แคน
อ่าแคน โหวด
คุยคุย
อะไรนะ คุยนกคือยังไงคุยนก
คุย
คุยอู้ คุยเปียงอ
คุย
ปีอะไร ปีชวาปีใน
ปี
ปีมอนปีนอก มีหลายประเภทนะครับเครื่องเป่า นี่ก็คือเครื่องดนตรีไทยนะครับ มีทั้งหมดสี่ประเภทนะครับ อ่าทีนี้มาถึงเรื่อง โน้ตนะครับโน้ตดนตรีไทยสมัยก่อนนะไม่ใช่โน้ตเหมือนทุกวันนี้นะไม่ใช่โดเรมีฟาซาลาทีโดนะเอาโน้ตของสมัยก่อนดูนะครับนี่ นี่นี่คือโน้ตสมัยก่อนจะบันทึกเป็นตัวเลขนะครับเป็นโน้ตตัวเลข เคยเห็นไหมเกิดไม่ทันแล้วแหละ อ่าทุกวันนี้ก็ก็มีวิวัฒนาการโน้ตนะครับมาเป็นโน้ต ตัวหนังสือนะครับอ่านี่ก็จะเป็น โด เร มี ฟา ซอน ลา ทีเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัว
เจ็ด
มีกี่ตัว
สี่
มีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับอ่าไหนลอง อ่านซิ
โด เร มี ฟา ซอล ลา ที
อ่าเก่งมากนี่ก็คือโน้ตที่วิวัฒนาการมาจากโน้ตตัวเลขนะครับสมัยก่อนนี่เขาจะบันทึกโน้ตเป็นตัวเลขแล้วก็มีการพัฒนาขึ้นมาเป็นโน้ต โน้ตไทยนะครับเป็น ตัวหนังสือไทยอ่าทีนี้ รู้ไหมว่าการบันทึกโน้ตเพลงไทยนี่มันจะแบ่งห้องออกเป็นทั้งหมดกี่ห้อง
สี่ แปดห้อง
อ่าแปดห้องผมให้เพื่อนหน่อยครับ อ่าเพลงไทยเราจะแบ่ง แบ่งห้องออกเป็นแปดห้องนะครับอ่าเดี๋ยวครูจะลองเขียนโน้ตให้ดูหนึ่งเพลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่นะครับแปดห้อง ต่อไปเดี๋ยวครูจะบันทึกโน้ตตัวอย่างให้ดูคือเพลงที่พวกเรา ร้องได้ทุกคนนะครับก็คือ เพลงอะไรครับ เพลงช้างไหนใครเคยร้องบ้าง อ่าเราร้องพร้อมกันดูนะครับสามสี่
ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวมีหางด้วย มีเขี้ยวใต้ตัวเรียกว่า งา มีหูมีตา หาง
อ่าเก่งมากนะครับอ่าเดี๋ยวทีนี้ ครูบอลนะครับจะเอาโน้ตจากเนื้อร้องนะครับออกมา จากจากเนื้อร้องให้มันกลายเป็นโน้ตนะครับอ่าดูนะวิธีนี่คือวิธีการบันทึกโน้ตไทยนะครับมาดู อ่า อันนี้ก็คือ โน้ต เพลงช้างนะครับ เดี๋ยวครูบอลจะอ่านให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างนะอ่าฟังนะครับตั้งใจฟัง ซอนซอนซอน ซอนมี เรมีซอนโด ซอนมี เรมีโดเรโดลาโดโด ลาซอนโด โดลาโดโด ลาซอนโด ซอนลาซอนมี เร โด โน้ตเพลงช้างนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสามบรรทัด อันนี้ครูบอลจะให้ นักเรียนท่องพร้อมกันนะครับท่องพร้อมครูด้วย อ่าพร้อมกันนะครับดังๆสามสี่ ซอนซอนซอน ซอนมี เรมีซอนโด ซอนมีเรมีโดเรโดลาโดโด ลาซอนโด โดลาโดโด ลาซอนโด ซอนลาซอนมี เร โดโอเค ทีนี้มาแข่งกัน เดี๋ยวครูบอลจะให้ฝั่งนี้ท่องก่อนนะครับแล้วฝั่งนี้ท่อง ตามนะครับตามใหม่นะ เอาฝั่งนั้นพร้อมไหมครับ อ่าสามสี่
ซอนซอนซอน ซอนมีเรมีซอนโด ซอนมีเรมีโดเรโดลาโดโด ลาซอนโด โดลาโดโด ลาซอนโด ซอนลาซอนมี เรโด
อ่าเก่งมากอ่ามาดูฝั่งนี้น้อยเสียงเราต้องมาแรงนะสามสี่
ซอนซอนซอน ซอนมีเรมีซอนโด ซอนมีเรมีโดเรโดลาโดโด ลาซอนโด โดลาโดโด ลาซอนโด โดลาซอนมี เร โด
อ่าก็ยังมีโน้ตติดขัดอยู่นะครับอ่าทีนี้ให้นักเรียนท่องพร้อมกันทุกคนเสียงดังพร้อมกันสามสี่
ซอนซอนซอน ซอนมีเรมีซอนโด ซอนมีเรมีโดเร โด ลาโดโดลาซอนโด โดลาโดโดลาซอนโด ซอนลาซอนมี เรโด
เก่งมากปรบมือให้ตัวเองนะครับ โอเค นี่ก็คือโน้ต โน้ตดนตรีอะไรครับ นี่คือโน้ตดนตรีไทยนะครับอ่าเดี๋ยวครูบอลจะลบออกนะ ต่อไปนะครับ เราจะมารู้จักกับดนตรี
สากล
ดนตรีอะไรครับ
สากล
อ่าดนตรีสากล ดนตรีสากลแบ่งออกเป็นกี่ประเภท
ห้าประเภท
อ่าไหนใครว่าสี่ประเภทยกมือ สี่ประเภทไหม ไหนใครว่าอ่ามีมอสนะครับสี่ประเภท ไหนใครว่าสามประเภทยกมือ สามประเภท ไหนใครว่าห้าประเภทยกมือ อ่าทั้งหมดนะครับยกเว้นมอสเฉลยก็คือ ดนตรีสากลมีแบ่งออกเป็นทั้งหมดห้าประเภทนะครับโอเคห้าประเภทนะมอส โอเค ดนตรีสากลมีห้าประเภทประเภทที่หนึ่งคือเครื่องดนตรีประเภทใดครับ
เครื่องสาย
ประเภทไหน
เครื่องสาย
อะไรนะ อ่าประเภทเครื่องสาย อ่า ประเภทเครื่องสายนะครับคนต่อไปประเภทที่สองประเภทใด
เครื่องเป่า เครื่องเป่า เครื่องเป่าลมไม้เครื่องเป่าลมไม้
ประเภท ประเภท
เครื่องเป่าลมไม้
เครื่องลมไม้นะครับ เครื่องลมไม้ เครื่องลมไม้นี่ เครื่องลมไม้เรามาแบ่งประเภทออกอีกเป็น นักเรียนเงียบๆครับเครื่องเป่าลมไม้เรามาแบ่งออกได้อีกเป็นกี่ประเภท กี่ประเภท ไหนใครว่าหนึ่งประเภทยกมือ ใครว่าสองประเภทยกมือ ไหนใครว่าสามประเภทยกมือ อ่าเรา เอ่อเครื่อง ประเภทเครื่องลมไม้นะครับแบ่งออกได้อีกเป็นสองประเภทคือมี
ลิ้น
กับไม่มี
ลิ้น
อ่าเก่งมากนะครับแบ่งออกเป็น มีลิ้น และก็ ไม่มีลิ้น นะครับ นี่ต่อไปประเภทที่สามนะครับประเภทไหน
เครื่องเป่าลมเหลือง เครื่องเป่า
ประเภทเครื่องลมทองเหลืองนะครับ อ่าแล้วต่อไปนะครับ ประเภทที่สี่ประเภทใดเครื่องอะไร ประเภท ประเภทเครื่องลิ่มนิ้วนะครับ เคยได้ยินไหม เครื่องลิ่มนิ้ว และสุดท้ายนะครับ อ่าห้า ประเภทใดครับ ประเภทอะไร เครื่องอะไร เครื่องกระทบนะครับ เครื่องกระทบแบ่งออกได้เป็นกี่ประเภท แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ คืออะไร เครื่องดนตรีที่มีระดับเสียง ระดับเสียงอะไร แน่นอนกับ
ไม่แน่นอน
กับไม่แน่นอน นี่เครื่องกระทบจะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือเครื่องกระทบที่มีระดับเสียงแน่นอนกับไม่แน่นอนนะครับ อ่าทีนี้มาถึงการบันทึกโน้ตนะครับ สำหรับที่บันทึกโน้ตของดนตรีสากลจะไม่เหมือนของดนตรีไทยนะครับเพราะ ของโน้ตดนตรีสากลจะบันทึกในอะไร บรรทัด
ห้าเส้น
อ่าไหนใครว่าบรรทัดสี่เส้นยกมือ มีไหมมอสกี่เส้นบรรทัด สี่เส้น อ่าบอกเพื่อนหน่อยโน้ตดนตรีสากลบรรทัดกี่เส้น
ห้าเส้น
ห้าเส้นนะครับอ่านี่จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับ ทุกคนอาจขีดไม่ตรงนะ สาม สี่ ห้า นี่คือหน้าตาของบรรทัดห้าเส้นดนตรีสากลนะครับแล้ว มันจะมีกุญแจประจำหลักนะครับ
แจซอน
อ่ากุญแจซอนกุญแจฟาอ่ากุญแจซอนจะเขียนอย่างนี้นักเรียนดูดูนะครับดูเดี๋ยวครูจะให้ออกมานะครับครูจะส่งออกมา หัวของหัวของมันจะอยู่เส้นที่ที่เท่าไหร่
สอง
นะ
สอง
หัวของหัวของกุญแจซอนนะครับจะอยู่ในเส้นที่สองนะครับนี่ แล้วก็วาดมา วาดมา อ้อมขึ้นไปปึ๊บ จะมาตัดกันอยู่เส้นที่ จะมาตัดกันอยู่เส้นที่เท่าไหร่หนึ่งสองสาม จะมาตัดกันอยู่เส้นที่สี่นะครับพอดี ปึ๊บนี่มันจะมาตัดกันอยู่นี่ อันนี้คือกุญแจ กุญแจอะไร มอส อันนี้กุญแจอะไรครับ กุญแจอะไร ไม่ใช่กุญแจเปิดบ้านนะ อ่าผมให้เพื่อนหน่อยกุญแจซอนโอเค แต่ฟังนะครับโน้ตของดนตรีสากลจะไม่เหมือนโน้ตดนตรีไทยนะครับ โน้ต เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับอ่าตัวแรกเลย อ่านี้โน้ตตัวอะไรครับ ปากจะไม่กลมนะ นี่คือโน้ต
ตัว
ต่อไปโน้ตตัว
ตัว ขาว
เก่งมากเลย นี่โน้ตตัวอะไร
ตัวดำ
ดำด้วยวะนี่ตัวอะไร ตัวขาวต่อไป
ตัวดำ
นี่
ตัวดำ
ตัวอะไรครับ
ตัวดำ
ดำไหมนี่
ดำ
ต่อไป
คาเบ
โน้ต
ตัวคาเบ
ปึ๊บ ตัว
คาเบ
คาเบต ต่อไป นี่ยังไม่รู้จักกันแน่เลย นี่คือตัว
คาเบสองชั้น
อ่าคาเบตสองชั้นนะครับโน้ตอันแรกคือ
ตัวกลม
ตัวกลมมีค่าเท่ากับกี่จังหวะ
สี่จังหวะ
มีค่าเท่ากับสี่จังหวะโน้ตตัวขาวมีค่าเท่ากับกี่จังหวะ
สองจังหวะ
เก่งมากเลยห้องนี้โอ้ แล้วโน้ตตัวดำมีค่าเท่ากับกี่จังหวะ
หนึ่งจังหวะ
หนึ่งจังหวะ แล้วโน้ตคาเบตหนึ่งชั้นมีค่าเท่ากับ
เศษหนึ่งส่วนสอง
เศษหนึ่งส่วนสองจังหวะโอ้เก่งมากเลยนักเรียนห้องนี้เศษหนึ่งแล้วโน้ตคาเบตสองชั้นมีค่าเท่ากับกี่จังหวะ อ้าว
เศษสองส่วนสี่ เศษสองส่วนสอง
ครึ่งหนึ่งของนี้คืออะไร
อ๋อ
ตอบเข้าไปอีก
เศษสองส่วนสอง
ไม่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  ก็คือเศษหนึ่งส่วน
สี่
เออจะเร็วเร็วเร็วตัดตอนมาทีละครึ่งละครึ่งแล้วก็จะเร็วขึ้นนะครับ อ่ะ ทีนี้ ครูจะสุ่ม ครูจะสุ่มนักเรียนออกมาทั้งหมด หกคน ควรจะให้ว่ากุญแจซอนให้เพื่อนดู กุญแจซอนแบบนี้ อ่ะ พร้อมเริ่มเลยครับ อ่า ไม่ไม่วาดในช่องเลย วาด ใช่อ่าวาด หัวอยู่เส้นที่สอง อ่าวาด ลงมาถึงเส้นล่าง อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วก็ขึ้นไป นะครับ ม้วนมาตัดกันอยู่เส้นที่ สี่ ตัดกันแล้วก็ลงมา ลงมา แล้วก็ขีดขึ้นอ่าปรบมือให้เพื่อนครับนี่คือ จุดแกนตอนนะครับ ไอ้ด้าครูจะให้หนูวาด โน้ตตัวกลมอ่าวาดตัวนี้ นี่นี่นี่ โน้ตตัวกลมวาดยังไง อ่าตัวกลมกลมไหมครับ อ่ากลมนะมีค่าเท่ากับกี่จังหวะ
สี่
ไหนว่าหนึ่ง มีค่าเท่ากับสี่จังหวะนะครับต่อไปมอส มอสครูจะให้หนูวาด โน้ตตัวขาวอ่าตัวขาว อ่าใช่ไหมครับถูกไหมอ่าปรบมือให้เพื่อนหน่อยเก่งมาก ต่อไปชื่ออะไรนะครับ เมง อ่าครูจะให้วาดตัวดำอ่าไหนวาดตัวดำดู ตัวดำ อ่าถูกไหมครับเพื่อนถูกไหมเพื่อนเพื่อน อ่าให้เพื่อนดูถูกไหม ถูกอ่าโอเคผมให้เพื่อน มาร์ค ครูจะให้หนูวาดเขบ็ตหนึ่งชั้นอ่าเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับนี่นี่ตรงนี้ต่อกันเลย ตัวใหญ่ๆว่าตัวใหญ่ โอเคนี่คือเขบ็ตหนึ่งชั้นของมาร์คถูกไหมครับ อ่าปรบมือเพื่อนครับและตัวสุดท้าย เขบ็ตสองชั้นนะครับชื่ออะไรครับ โฟกอ่าวาดเขบ็ตสองชั้นอ่าขยับไปขยับไป อ่าเป็นเขบ็ตที่หางงอนมากนะครับดูดูให้เพื่อนดูเหมือนขนตาเลย อ่าปรบมือให้เพื่อนหน่อยโอเคครับพี่ครับ วันนี้นะครับครูบอลก็มาสอนทฤษฎีนะครับเพียงเท่านี้ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าครูบอลจะมาสอนการปฏิบัตินะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับหัวหน้าห้อง
นักเรียนทั้งหมดยืน นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ครับขอบคุณครับตั้งใจเรียนในชั่วโมงต่อไปครับ